ไปดูทางด้านของในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกันก่อนเลยละกันครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดตัดสินนับเลกที่ 2 นั่นเองนะครับเราเดินทางไปที่สนามทางด้านของซอเตนอารีนาเลยละกันครับในประเทศโปแลนด์ครับก็ถือว่าจะคิกออฟเวลา 5:45 ครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของจาเกียโลเนียยอดทีมจากลีกโปแลนด์ครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านเรอัลเบติสยอดทีมจากลาลิกาสเปนนั่นเองนะสำหรับคู่นี้ครับผลงานในเลกแรก นะเรอัลเบติสยอดทีมจากลาลิกาสเปนครับเปิดรังอัดทางด้านของจาเกียโลเนียไป2-0นะด้วยผลงานครับของทางด้านนะเรอัลเบติสนะครับถือว่าช่วงหลังก็ดู drop ลงนิดนึงนะล่าสุดนะครับเปิดรังในศึกลาลิกาสเปนพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของบียาเรอัลครับไป2-1แบบสุดมันครับส่วนทางด้านของภาพรวมครับทีมผู้มาเยือนอย่างทางด้านเรอัลเบติสนะครับก็ถือว่าในช่วงหลังครับตั้งแต่ที่คว้าแอนโทนีมานะควบคู่กับอิสโก้ที่ประสบการณ์เยอะถึงแม้ว่านะครับพวกเขาจะแพ้บียาเรอัลมาเนี่ยนะครับแต่ชื่อชั้นวันนี้เกมลุกเกมรับผมยังมองว่านะครับเรอัลเบติสนะครับยังดูมีประสิทธิภาพกว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างจาเกียโลเนียนะตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับสายนักลงทุนทุกท่านฟังดีๆแล้วกันนะสำหรับทางด้านของนะคู่นี้เนี่ยสื่อต่างประเทศนะค่อนข้างที่หยิบยกมาเบาพอสมควรนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะผมบอกเลยที่เขาหยิบยกมาแค่1ประตูเฮแขน1ข้าง2ประตูได้ฮิ้วเนี่ยเพราะว่าเรอัลเบติสเป็นเกมเยือนล่าสุดเพิ่งแพ้บียาเรอัลมานะถ้าเทียบกันแล้วนะถึงเกมรับของเรเบติส นะผมบอกเลยครับด้วยคลาสบอลแล้วก็ทางด้านของนะครับเกมรับของเดเบติสนะวัดกับเกมรุกของจาเกียโลเนียเนี่ยในเกมนัดแรกตลอด 90 นาทีแทบจะเป็นเกมของทางด้านนะเรเบติสบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับและเชื่อว่าวันนี้ครับแอนโทนีอิสโก้นะครับโหมาประสบการณ์อยู่แล้วนะสำหรับในเวทียุโรปแบบนี้ครับวัดใจครับสำหรับตัวตึงฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันนี้วัดใจเรอัลเบติสค่ำคืนวันนี้ตลอด 90 นาทีครับจะบุกไปย้ำชัยเหนือทางด้านของจาเกียโลเนียได้อย่างน้อย 1 ประตูและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันๆประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับคอนักลงทุนชอบจัดขัดสวนแล้วกัน